ไปกันต่อที่จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชม คือที่จังหวัดมหาสารคามมีเหตุการณ์ ว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหายตัวไปอย่างปริศนาญาติพี่น้องก็ตามหา
ค่ะ
แต่ว่าตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
อืม
จนทางด้านพี่สาวอะค่ะก็ต้องขอพึ่งด้านจิตใจหน่อยเรื่องของความเชื่อนะคะ ก็ไหว้ขอผีนาผีไร่บอกขอให้ตามตัวน้องชายให้เจอ ท้ายที่สุดเจอจริงๆ แต่ว่าตอนเจอเนี่ยก็ตกใจค่ะแทบช็อกเลย
อืม
เพราะว่าพบว่าน้องเนี่ยเป็นศพไปซะแล้ว แล้วศพของน้องเหมือนถูกเผาเป็นตอตะโกด้วยนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับรถคู่ใจอยู่กลางป่าเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นช่วงจังหวะเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ
อืม
ทางตำรวจเองตอนนี้เนี่ยก็เร่งหาสาเหตุนะคะ แต่เบื้องต้นตั้งเอาไว้ข้อสงสัย สาม ประเด็นด้วยกันค่ะ พื้นที่นี้ตำรวจภูธรดอนหวานค่ะ มาพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย มาตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะ บอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ถูกเผา แล้วก็มีศพของผู้ที่เสียชีวิตด้วย อยู่ที่บริเวณทุ่งนา เส้นทางการเกษตรระหว่างหนองโนอำเภอเมืองค่ะ สภาพของผู้ที่เสียชีวิตนั้นถูกเผา แล้วก็อยู่ในลักษณะที่นอนคว่ำนะคะ
อืม
ขาทางด้านขวาเนี่ยก่ายอยู่ที่ตัวรถมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ ทราบชื่อต่อมาก็คือนายวรุษอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศตามหาบุคคลที่สูญหายเอาไว้ตามเพจต่างๆ ของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา คือญาติพี่น้องก็ตามหาค่ะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
อืม
จนกระทั่งค่ะ มีคำเปิดเผยจากทางด้านพี่สาวของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ เล่าให้ฟังบอกน้องชายเนี่ยหายออกไปจากบ้านพัก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้ว ญาติพี่น้องก็ร้อนใจ ตอนแรกที่ออกจากบ้านไป ตอนแรกเลยนะคะ คิดว่าจะไปซื้อของกิน มาให้กับภรรยา ภรรยาก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ ลูกคนที่สองเนี่ยอายุครรภ์เจ็ดเดือนค่ะ แต่เอ๊ะไปนานผิดปกติ
อืม
ไปแล้วเนี่ยทำไมไม่กลับมาสักที
ค่ะตอน
ตอนนั้นร้อนใจค่ะ ครอบครัวก็พากันไปแจ้งตำรวจนะคะ แล้วก็ทำทุกวิถีทางเลย เพื่ออยากจะตามหาน้องชายเนี่ยให้เจอ
ค่ะ
จนสุดท้ายพี่สาวบอกไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วล่ะ อืม บอกตัวเองเลยตัดสินใจค่ะ ไปจุดธูปบอกผีไร่ผีนา บอกช่วย ช่วยให้ดลบันดาลให้เจอกับน้องชายให้ได้โดยเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ
อืมแต่ว่าพอจังหวะที่ไปไหว้เสร็จอะค่ะคุณผู้ชม ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือเขา
อืมค่ะ
เขาตามหาแล้ว เขาแจ้งความแล้วมันไม่เจอจริงๆอะ เขาก็เลยไปจุดธูปบอกผีไร่ผีนาช่วยเปิดทางให้หน่อย
ค่ะ
ช่วยดลบันดาลให้เจอน้องหน่อยอะนะคะ ไหว้เสร็จเนี่ยกำลังขับขี่รถไปทางทุ่งนา ก็เจอจริงๆ เป็นซากรถมอเตอร์ไซค์ถูกเผาอยู่ใต้ต้นไม้ ใจพี่เนี่ยตกไปที่ตาตุ่มเลยนะคะ เบื้องต้นน่ะคิดว่าต้องไม่ใช่ไว้ก่อนนะคะแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่า อ้าว รถของน้อง แล้วข้างๆก็เจอซากที่มันมีอะไรบางอย่างที่พี่จำได้อะค่ะ ว่าเป็นน้องของตัวเอง
อืม
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ
ค่ะ
คือมั่นใจเลยว่าต้องเป็นรถน้องเราเพราะว่า X-Max มันคันใหญ่มากซากรถมันคือเป็นซากของ X-Max เพราะว่ามีแต่โครงเหล็กเลยนะไม่เหลือไฟเบอร์อะไรแล้ว แล้วก็พอเห็นรถก็ตะโกนเรียกน้องตะโกนเรียกวีพาวีอยู่ไหนแม่พี่มารับแล้วเพราะว่าคิดว่าเขาแบบหนีใครหรือเปล่าแล้วเอารถไปจอดไว้แล้วก็วิ่งหนีไปแถวนั้นหลบอะไรเงี้ย ก็ไม่มีก็ไม่มีเสียงตอบพี่ก็เลยเดินไปใกล้ๆมันก็เลยมีศพอยู่ข้างรถติดกับรถเลยขายังพาดอยู่กับรถอยู่เลย
เนี่ยค่ะทางด้านตำรวจภูธรดอนหวานนะคะก็อยู่ระหว่างการเก็บพยานหลักฐานทั้งพยานวัตถุพยานแวดล้อมรวมไปถึงพยานบุคคลด้วยค่ะส่วนเรื่องของการสืบสวนเชิงลึกก็จะมีการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ญาติผู้ตายก็เคยเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองมหาสารคามแล้วนะคะเรื่องของการถูกข่มขู่ว่าจะฆ่าปมทวงหนี้เนี่ยแหละค่ะตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าตั้งเอาไว้ประเด็นการสังหารเนี่ยเอาไว้สามประเด็นด้วยกันก็คือการทวงหนี้การพนันชู้สาวแล้วก็ฆ่าตัวตายค่ะ
อืม โอ้
ส่วนเนี่ยเรื่องนี้นะคะคงบอกว่าโอ้โหคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดนะสำหรับครอบครัวจริงๆค่ะ
ค่ะ
ส่วนผลตรวจทางนิติเวชก็ต้องรอดูค่ะว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่นะคะ
ดูสภาพรถนะคะคุณผู้ชมคือคือ
อืม ค่ะ
จำแทบจะไม่ได้แล้วเหลือแต่ซากแล้วจริงๆอะนะคะ
ค่ะ
พี่สาวผ่านมาเห็นหลังจากไหว้ผีไร่ผีนาเสร็จคุณผู้ชมอะเรื่องนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ
อืม ค่ะ